สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันพุธที่ 12 มีนาปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 กันเช่นเคยนะคะ วันนี้เซ็ตเราหลุดทำ new low มาอีกแล้วเนาะ 1,158 จุดค่ะ ปิดแดงเต็มแท่งเลยนะคะ วันนี้แหยกขามาแล้วที่เดิมค่ะ เราก็ขยับมาแตะแนวรับที่ 1,000 จุดโซนนี้สำหรับเซตในรอบนี้ยังโดนเทต่อเนื่องเนาะ และก็ขอพาทุกคนมาอัปเดตหุ้นใหญ่ๆ บนดัชนีเซ็ตร้อยสักหน่อยว่ามีตัวไหนบ้างที่โดนเทลงมาเนาะ อย่าง Advance ค่ะ โดนมา 5 บาท หลุด 270 บาทลงมาแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เราเชื่อว่าหุ้นมันมีรอบไง มันมีวิ่งขึ้นมาได้ มันก็มีลงมาได้เช่นเดียวกัน ทีเนี้ยรอลุ้นแหละ เขาหลุดโซน 270 ลงมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็ next station แนวรับถัดมา 230 บาท โซนนี้จะหลุดมาตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าสำหรับ Advance นะคะ แล้วก็ส่วน AEON ค่ะ โดนเทมาอีกแล้ว 103 บาท 50 สตางค์ แหยกขามาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ 101 บาท 50 ค่ะ ลุ้นหลุด 100 โซนนี้มาแตะที่ 80 บาทหรือเปล่า ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ Book Value per share ของ AEON ก็คือ 101 บาท 86 สตางค์ ก็คือวันนี้แหละ วันที่เขาแหยกขามานะคะ PBV เนี่ยลงมาแตะแล้วประมาณ 1 เท่า ก็คือราคาปัจจุบันเนี่ยใกล้เคียงกับ Book Value per share เขานะคะ แล้วก็ XD เนี่ยยังไม่มีการขึ้นเครื่องหมายนะคะ รอลุ้นว่าไตรมาสที่ 2 เนี่ยจะขึ้นวันไหนและก็อยู่ที่เท่าไหร่สำหรับ AEON เนาะ นี่แหละค่ะ ยังทำ new low ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ อมตะก็เช่นกันค่ะ วันนี้โดนเทมา 40 สตางค์ ลุ้นจะหลุด 20 บาทโซนนี้กลับตัวเป็นขาลงหรือเปล่า แล้วก็ AOT ยังชะลออยู่ 38 ถึง 40 บาทต้นๆ ยังไปไม่ได้ค่ะ เมื่อวานเนี่ยแหย่ขามาเหมือนกัน 37 บาท 75 สตางค์ วันนี้ยกขึ้นมานิดหน่อยค่ะ 39 บาท 75 สตางค์ รอลุ้นจะลงมาทำ new low อยู่ที่ประมาณ 28 ถึง 30 บาทต้นๆ worst case ที่เราให้กันเอาไว้ไหมนะคะ AP ก็โดนมา 1 บาทค่ะ ยังไม่หลุดแล้วก็ยังไม่วิ่งไปแตะที่แนวต้าน 9 บาทได้นะคะ ในระยะสั้นเนาะ ส่วนบ้านปูก็โดนมาเหมือนกันค่ะ วันนี้ 4 บาท 28 สตางค์ ยังไม่หลุดทำ new low นะคะ หลังจากที่ลงมาแตะอยู่ที่ 4 บาทต้นๆเนาะ เตือนแล้วนะคะ รอบนี้ถ้าฉันไปต่อไม่ได้เนี่ยก็รอลุ้นค่ะ จะลงมาแตะอยู่ที่ประมาณ 2 บาท 50 ถึง 3 บาทต้นๆ หรือเปล่า ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะในรอบนี้สำหรับบ้านปู ดู book value per share ของบ้านปูคือ 11 บาทนะ ราคาปัจจุบันนี้คือต่ำกว่า book เยอะมากนะคะ หลักหน่วยค่ะทุกคนก็ XD จะขึ้น 11 เมษาจ่าย 30 เมษาอยู่ที่ 12 สตางค์ ส่วน BBL ค่ะ ลงมาแล้วแต่ว่าลงมานิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ รอลุ้นอยู่จะหลุดไหมพรุ่งนี้ยินดีมากๆค่ะ หลุด 144 145 บาทเมื่อไหร่ เรายินดีต้อนรับโซนนี้เนาะ 128 ถึง 130 บาทก่อนละกันแนวรับสำคัญ หลุดโซนนี้ก็คือเรายังมี gap ให้ลงต่อโซนประมาณ 100 ต้นๆนะสำหรับ BBL ในรอบนี้จะย่อเพื่อไปต่อไหม หรือว่าจะหลุดแนวรับโซนนี้ลงมาตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะจับตาดูอยู่นะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงก์ BCH ยังบวกขึ้นมาได้ค่ะ วันนี้แตะแนวต้านที่ 16 บาทนะคะ แล้วก็ปิดอยู่โซนนี้ที่เคยเป็นแนวรับเดิม Next Station ก็คือ 17 บาทโซนนี้ผ่านไปได้ก็คือ 19 บาท จะไปต่อได้ไหมนะคะลุ้นเหมือนกันค่ะ ถ้าไปต่อมาไม่ถึงด่านนี้เนี่ยก็รอลุ้นค่ะ ลงมาที่เดิม 13 บาทโซนนี้แล้วก็กลับตัวเป็นขาลงนะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลค่ะ BCP XD ก็ขึ้นรอแล้วพรุ่งนี้นะ 36 บาทโดนเทมาแล้ว รอลุ้นจะหลุด 35 บาทแนวรับสำคัญไหม แล้วก็ BDMS ค่ะ วันนี้ XD ก็ขึ้นแล้วนะคะ 23 บาท 70 บวกมานิดนึง จะวิ่งต่อได้หรือเปล่าในรอบนี้นะคะ จะผ่านด่าน 24 บาทขึ้นไปได้ไหม ถ้าไปไม่ได้เนี่ย นี่แหละค่ะ ที่เดิมแนวรับสำคัญของเขา 22 บาท หลุดมาเมื่อไหร่ก็รอลุ้นกลับตัวเป็นขาลงเช่นเดียวกันนะคะ B กริม XD ก็ขึ้นรอเหมือนกันค่ะ ราคาโดนเทมา 30 สตางค์ ส่วน BH วันนี้ถึงแม้ว่าจะโดนเทแต่ก็ยังไม่หลุด 170 บาทนะคะ XD จะขึ้น 19 มีนาจ่ายอยู่ที่ 3 บาทต่อหุ้นเนาะ รอลุ้นค่ะหลัง XD ขึ้นเนี่ยจะหลุด 170 บาท กลับตัวเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งไหม BLA ยังชะลอค่ะ 19 บาท 70 สตางค์นะคะ ยังไม่วิ่ง และก็ยังไม่หลุดมาเท่าไหร่ เมื่อวานนี้แหย่ขามา 19 บาทต้นๆ ตอนนี้ยังเกาะอยู่โซนนี้อยู่ จะไปต่อได้หรือเปล่า ถ้าไปต่อก็จะมาเจอที่เดิม 21 บาทโซนนี้ แล้วก็ด่านวัดใจโซนนี้ค่ะ 24-25 บาท กลับตัวเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่าในรอบนี้สำหรับหุ้นในกลุ่มประกันนะคะ BTS หลุด 6 บาทลงมาอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ยังไม่วิ่งนะคะสำหรับตัวนี้ ส่วน CBG ก็ไม่น้อยหน้าค่ะทำนิวโลค่ะ โอ้โห ลงมาเรื่อยๆนะคะ อย่างที่เราอัปเดตกันบ่อยมาก ถ้าเขาหลุดแนวรับสำคัญของเราโซนนี้ลงมาเนี่ย 60-62 บาทเนี่ยลุ้นนะคะ ต้นรอบ 40-42 บาทต้นๆ โซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมในช่วงวิกฤตโควิดที่เขาแหย่ขามา วันนี้ลงมาแตะถึง 58 บาท 25 สตางค์นะคะสำหรับ CBG ในรอบนี้ค่ะ ยังไม่วิ่งเนาะ ส่วน Centel ยังชะลออยู่ค่ะ ยังไม่วิ่งแล้วก็ยังไม่หลุดทำนิวโลเท่าไหร่ รวมถึงไทยโคโคนัทวันนี้ก็โดนเทมา 45 สตางค์นะสำหรับหุ้นที่เพิ่งจะเข้ามาบนดัชนีเซ็ตร้อยแรกๆเนี่ยเราจะจับตามองเป็นพฤติกรรมราคาทำการบ้านไว้รอก่อนนี่ แต่แนวรับสำคัญโซนนี้ในช่วงปี 2023 ค่ะ ปลายปี 6 บาท 95 ถึง 7 บาทต้นๆ แนวรับสำคัญ หลุดมาเมื่อไหร่รอลุ้นค่ะ จะลงมาแตะที่ 4-5 บาทโซนนี้ไหมก็ไม่แน่เหมือนกัน ถ้ายังไม่จบรอบลงนะคะ เราก็มองเป็น case study ค่ะ คอมเซเว่นหลุด 20 บาทมาแล้วค่ะทุกคน 19 บาท 80 สตางค์ เมื่อวานนี้ก็แหย่ขามาเหมือนกัน 19 บาท 30 วันนี้ก็โดนเทมาอีก จะหลุดไหม หลุดมาเมื่อไหร่ก็แตะแนวรับโซนประมาณ 19 บาทต้นๆโซนนี้เนาะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งค่ะ 16 บาทโซนนี้จะกลับตัวเป็นขาลงหรือว่าไปต่อในรอบนี้เนาะส่วน CPO ยังไม่ผ่านด่าน 52 บาทวันนี้ก็โดนเทมานิดหน่อยค่ะทุกคนก่อนหน้านั้นทำนิวโลมาแตะอยู่ที่ 40 บาทรอบนี้ถ้าไม่ผ่านด่าน 58-60 บาทขึ้นไปได้เนี่ยรอลุ้นทำนิวโลหลุด 46 บาทมาแตะต้นรอบ 38-40 บาทที่เราให้เป็น worst case กันก็ไม่แน่นะคะในรอบนี้สำหรับ CPO เนาะ CPF ในวันนี้ราคาก็บวกมานิดหน่อยค่ะ 24 บาท 20 สตางค์นะคะก่อนหน้านั้นก็ลงมาทำโลเหมือนกัน 17 บาทโซนนี้ในช่วงต้นปีที่แล้วปี 24 แล้วก็วิ่งขึ้นมาทดสอบระดับแนวต้านด่านสำคัญ 25-26 บาทไปไม่ได้ค่ะโดนเทลงมาอีกครั้งหนึ่งย่อไม่หลุดทำนิวโลนะอยู่ที่ 19 บาท 80 ถึง 20 บาทต้นๆโซนนี้ที่เคยเป็นแนวต้านเดิมสังเกตดูนะคะแล้วก็มีแรงซื้อกลับค่ะตอนนี้มาชะลออยู่โซนแนวต้านที่ 24 บาทอยู่หลายรอบเหมือนกันตั้งแต่เมื่อช่วงปลายเดือนกุมภามาจนถึงกลางเดือนมีนาค่ะพยายามจะวิ่งต่อมาถึงโซนนี้แล้วก็ทำ New High Next Station แนวต้านที่ 28 บาทของเราในอีกครั้งหนึ่งนะคะรอลุ้นค่ะรอบนี้จะไปต่อได้ไหมสังเกตดู CPF เนี่ยไม่หลุดทำ New Low เหมือนตลาดนะแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ลงมาแล้วนะคะตอนนี้ก็รอลุ้นค่ะจะวิ่งต่อได้หรือเปล่าเพราะว่ายกโลขึ้นมาแล้วจะยกไฮขึ้นไปอีกรอบหนึ่งได้ไหมนะคะส่วนเดลต้าค่ะโดนมา 5 บาทค่ะวันนี้เป็น case study ให้เราได้ฝึกเรียนรู้ได้ดีมากๆค่ะหุ้นมีรอบนะสังเกตดู จากราคาปีที่แล้วกลางปีเนี่ย63-65 บาทนะคะแล้วก็ชะลอนานมากก่อนที่เขาจะวิ่งกระฉูดขึ้นมาถึง 170 บาทโซนเนี้ยสำหรับเราถ้าเราไม่ได้เข้าต้นรอบกลางรอบแล้วก็เรามักจะพูดว่าเขาอยากวิ่งเท่าไหร่ให้เขาวิ่งไปก่อนเราจะอดทนรอมาแบบนี้นะคะแล้วก็มันก็ได้ผลค่ะทุกคนการที่ตลาดหุ้นโดนเทหนักๆการที่เราเจอกำไรทิพย์แล้วทยอย take profit กำไรจริงออกมาเนี่ยเส้นกั้นความโลภเราขึ้นพอจะแล้วจบแล้วรอรอบใหม่เช่นนี้นะเห็นไหมคะเขาลงมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ใกล้จะลงมาน็อกรอบอีกครั้งหนึ่งแล้ว60 บาทต้นๆโซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับเดลต้าในรอบนี้ถ้ายังโดนเทต่ออยู่เนาะแล้วก็ส่วน EGCO ค่ะ XD ก็ขึ้นแล้วนะคะวันที่ 13 มีนาพรุ่งนี้ราคาโดนเทลงมานิดหน่อยค่ะรวมถึง GPSC ด้วยแต่แนวต้านที่ 30 บาทยังไม่หลุดลงมาเท่าไหร่นะคะแล้วก็กราฟค่ะลงมาแล้ว 46 บาท 50 สตางค์เป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคนยินดีมากๆถ้าเขาจะหลุดโซนนี้ลงมาตัวนี้ก็เป็น case study เหมือนกันถ้าเข้าไม่ได้ในโซนนี้เขาวิ่งขึ้นมาขนาดนี้ปล่อยให้เขาวิ่งไปก่อนค่ะรอเขาย่อเนี่ยสังเกตดูแท่งเขียวๆมีแรงซื้อกลับเจอเส้นแนวต้านเส้นกั้นความโลภเราขึ้นเนี่ยเราทยอย take ออกนะคะแล้วก็อีกรอบนึงเนี่ยเราก็ไม่รอช้านะทุกคนถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ขายแบบในราคาที่แพงที่สุดสูงที่สุดก็ตามแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆเนี่ยฉันเข้าในแต่ละรอบฉันโอเคฉันได้กำไรที่ฉันพอใจแล้วเนี่ยสังเกตดูอดีตเขาก็บอกอยู่แล้วฉันวิ่งมาแตะโซนไหนฉันมักจะโดนเทเนี่ยมักจะโดนเทนะคะและตอนเนี้ยทำ new high สูงสุดมีหรือ ที่เขาจะไม่แผ่วโดนเทลงมาบวกกับตลาดในช่วงนี้ด้วยนะคะโดนเทลงมาแล้วค่ะทุกคนรอลุ้นรอบนี้จะหลุดไหมถ้าหลุดโซนนี้ก็คือแนวรับโซนนี้ค่ะ42 บาทแล้วก็ตั้งต้นใหม่37 บาทโซนนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับกราฟนะคะ ฮาน่า XD ขึ้นนะคะราคาโดนไป70 สตางค์แต่ยังไม่หลุดทำนิวโลนะ Home Pro เนี่ยหลังจากหลุด8 บาทลงมาก็ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็หุ้นในหมวดตัว J นี้โดนเทพร้อมใจกันโดนเทเยอะเหมือนกันนะคะในรอบนี้ส่วน KBank บวกสวนค่ะ151 บาทนะคะขอพาทุกคนมาอัปเดต Book Value per share ของ KBank สักหน่อยราคาถึงแม้ว่าจะบวกเขียวขึ้นมาแต่ก็ยังมาไม่ใกล้เคียง Book นะคะ Book เขานี่คือ200กว่าบาทนะคะทุกคนอยู่โซนนี้ค่ะแล้วก็มาดู XD จะขึ้น17 เมษายนจ่าย 9 พฤษภาอยู่ที่ 8 บาทต่อหุ้นนะย้อนจากอดีตมาดูเนี่ยคือปีนี้ถือว่าจ่ายเยอะเหมือนกันสำหรับ KBank ราคาถึงแม้ว่าตลาดจะโดนเทแต่ก็ยังเกาะอยู่ค่ะยังไม่หลุด146 148 บาทโซนนี้ลงมานะคะแต่จะไปต่อไหมก็รอลุ้นพรุ่งนี้ค่ะจะผ่านด่าน155 บาทมาแตะ158 160 บาทขึ้นไปทำนิวไฮยกไฮขึ้นได้ไหมแต่ถ้าไปต่อไม่ไหวหลัง XD ขึ้นเราก็ยินดีนะ130 บาทต้นๆโซนนี้หรือจะเป็น120 บาทโซนนี้ก็ยินดีมากๆนะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงค์เนาะส่วน KCE ค่ะราคาก็โดนมา1บาท10 สตางค์แต่ยังไม่หลุดทำนิวโลนะคะ KKP ยังไม่หลุดค่ะทุกคนพยายามจะวิ่งต่อมาแตะแนวต้านที่ 57-58 บาทขึ้นมาทดสอบระดับแนวต้านเล็กๆของเรา 60-62 บาทโซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ KKP จะยกไฮขึ้นมาได้ไหมแล้วก็ส่วน KTB ค่ะก็บวกสวนมาเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ทำนิวไฮเนาะยังอยู่กรอบบนอยู่ KTC ลงมาแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่หลุดโซนนี้ลงมาเนาะ 48-49 บาทลงมาเนี่ยก็คือลงมาแล้ว 46 บาทในวันนี้ที่เคยเป็นแนวต้านเดิมหลุดมาเมื่อไหร่ค่ะยินดีมากๆโซนนี้ 42 บาทแล้วก็ตั้งต้นใหม่ 37 บาทอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ KTC แต่ถ้าจะเป็นทรงนี้แล้วยกไฮขึ้นสังเกตดูรอบนี้เขายกไฮขึ้นมานะคะแล้วก็ยกโลขึ้นมาแล้วยกไฮขึ้นมาแล้วรอลุ้นรอบนี้ถ้าไม่หลุดโซนนี้ลงมาเนี่ย ลุ้นมาทดสอบระดับแนวต้านที่ 52 บาท เพื่อทะลุทำ new high มาแตะโซนนี้นะคะ 55 บาทค่ะสำหรับ KTC ในรอบนี้จะไปต่อได้ไหมนะคะ ส่วน LH ยังโดนเทอยู่ค่ะ จะหลุดไหม 4 บาทก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ มินก็หลุด 28 บาทลงมาเหมือนกันค่ะ วันนี้ OR ยังโดนเทลงมาเรื่อยๆนะคะทำ new low ลงมาเรื่อยๆค่ะ OSP แตะแนวต้านวันนี้โดนเทนิดหน่อยนะคะ ส่วนปตท.หลังจากหลุด 30 บาทลงมานี่ก็ยังโดนเทลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะสผ.ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะทุกคน เป็น case study ให้เราได้ฝึกเรียนรู้ได้ดีมากๆ เนี่ยเราตีเส้นแนวรับแนวต้านเอาไว้ ถ้าเราเข้าจังหวะเราได้ทุนได้เนี่ยราคาได้เราก็หาจังหวะเข้าตามเส้นแนวรับแนวต้าน เส้นก้านความโลภเราขึ้น เราทยอย take ออกขึ้นพอแล้วพอใจแล้วเราก็ออกมา ถึงแม้ว่ารอบนี้เราจะไม่ได้ขายในราคาที่แพงที่สุด แต่อย่างน้อยๆเอ้ยเราก็ได้กำไรใน2รอบนี้นะ พอใจแล้ว รอเขากลับตัวลงมาเช่นนี้นะคะ แล้วเขาก็ลงมา แบบลงมาแรงเหมือนกันค่ะ ลงมาแตะอยู่ที่ 100 ต้นๆแล้วนะคะ รอบนี้รอลุ้นจะมาปิดจ็อบอยู่ที่ 80-90 บาทโซนนี้หรือเปล่า ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เรามาย้อนรอยดูอดีตส่งกราฟภาพรวมของเขากัน CC ค่ะ ก็โดนมาอีกเหมือนกัน บวกได้มานิดหน่อยก็โดนเทลงไปนะคะ QH เกือบจะหลุด 1.50 บาทลงมาแล้วค่ะ แนวรับสำคัญของเรา วันนี้หุ้นราชยังชะลอนะคะ RCL XD ขึ้น ราคาโดนไป 1บาท90 สตางค์ค่ะ ทรงนี้จะหลุดไหมนี่ค่ะ 20 บาทโซนนี้หลุดมาเมื่อไหร่ตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง 16 บาทโซนนี้ก็อาจจะเป็นได้นะสำหรับ RCL ในรอบนี้นะคะ สวัสด์โดนมาเหมือนกันค่ะ 30 บาท 75 สตางค์โดนมา 2 บาทค่ะ แต่ยังไม่ทำนิวโลก็ไม่แน่นะ ถ้าหลุดเนี่ยก็คืออีกครั้งหนึ่งค่ะ แนวรับสำคัญ 27-28 บาทโซนนี้สำหรับสวัสด์ในรอบนี้นะคะ SCB ยังกดไม่ลงนะคะ แล้วก็ยังไม่หลุด 120 บาทลงมาด้วยซ้ำไปค่ะ รวมถึง SCC ด้วยบวกส่วนนิดหน่อย ตัวนี้ก็ให้เขาบวกขึ้นมาก่อนแล้วกันนะคะ จะผ่านด่าน 150 บาทขึ้นไปได้มากน้อยแค่ไหนรอลุ้นเหมือนกันค่ะ แสนสิริถึงแม้ว่าจะโดนเทแต่ก็ยังไม่หลุดนะ XD จะขึ้น 17 ค่ะ รอลุ้นหลัง XD ขึ้น แต่ว่าศุภาลัยลงมาแล้วค่ะทุกคนหลุด 17 บาทลงมาที่ 16 บาท 70 สตางค์แต่ก็ยังไม่หลุดนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาก็ลงมาแล้วต้นเดือนกุมภาที่ผ่านมาเท่ากันเลยค่ะกับปี 24 เดือนสิงหา ตอนนี้มาทดสอบระดับแนวต้านโซนนี้แล้วจะไปต่อได้ไหมในรอบนี้นะคะ Next Station แนวต้านเล็กๆก็คือ 18 บาทโซนนี้จะกลับตัวเป็นขาขึ้นต่ออีกครั้งหนึ่งไหมสำหรับศุภาลัยนะคะแล้วก็ STGT ค่ะ ใกล้จะหลุด 7 บาทลงมาแล้วค่ะทุกคนตัวนี้ก็นี่แหละค่ะ Case Study เหมือนกัน แนวรับสำคัญลงมามีแรงซื้อกลับวิ่งมาถึง 13 บาทอะคิดดูสิ จากราคา 6 บาทอะกลมๆนะ มาถึง 13 บาทอะเส้นกั้นความโลภขึ้น เส้นกั้นความโลภขึ้น สายเก็งกำไรไม่รอช้านะคะสำหรับเราไม่รอมาถึงราคาสูงสุดหรอกค่ะ เจอกำไรทิปเราทยอย take profit กำไรจริงตามแผนที่เราวางไว้ดีกว่านะคะและแล้วเขาก็โดนเทลงมา อีกครั้งหนึ่ง Case Study สำหรับตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นหุ้นพื้นฐานดีมีปันผลบนดัชนีเซ็ต50 เซ็ต100 เซ็ต HD ก็ตามนะคะสำหรับสายเก็งกำไรค่ะ อย่าลืมจะเก็งกำไรก็เก็งกำไรจะกินปันผลก็กินปันผลเนาะติดล้อก็โดนมาเหมือนกันค่ะ 14บาท60 แต่ยังไม่หลุดทำ new low แต่เขาหลุดแนวรับโซนนี้ลงมาแล้ว next station ก็คือ 12บาท50 โซนนี้จะลงมาตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่แน่นะในรอบนี้ทิสโก้ยังชะลอค่ะ ส่วน TLI ถึงแม้ว่าจะโดนเท แต่ก็ยังเกาะอยู่โซนแนวต้าน 11 บาทอยู่ TOP ก็เช่นกันค่ะ ส่วน True โดนเทมา 40 สตางค์ค่ะ หลังจากที่วิ่งแรงเหมือนกันนี่เห็นไหมหุ้นในกลุ่มนี้ตอนวิ่งก็วิ่งแรงเนาะ 13 บาท 30 ผลประกอบการจะขาดทุน แต่ราคาวิ่งขึ้นมาถึงขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ก็แผ่วลงมาแล้วค่ะ รอลุ้นจะหลุด แนวรับโซนนี้หรือเปล่า 10 บาทต้นๆเนี่ยเขาย่ำอยู่กับที่โซนนี้นานมากนะ 10 บาทเนี่ยก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปได้ แต่ถ้าหลุดเนี่ยก็รอลุ้นค่ะ next station แนวรับถัดมาก็คือ 8 บาทโซนนี้ หลุด 8 บาทมาเมื่อไหร่ตั้งต้นใหม่ในช่วงนี้ค่ะ ประมาณ 5 บาทต้นๆนะคะสำหรับ True เนาะส่วน TTB ยังกดไม่ลงค่ะ ยังอยู่โซนนี้รวมถึง TU ก็บวกมานิดหน่อยแล้วก็ WHA ค่ะ ยังเกาะอยู่โซน 3 บาท 50 สตางค์ยังไม่วิ่งและก็ยังไม่หลุดทำนิวโลนะคะในวันนี้เนาะก่อนที่จะจบคลิปในวันนี้นะคะ ขอพาทุกคนมาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นเมกาสักหน่อยเมื่อคืนนี้ S&P 500 ก็โดนมาเหมือนกันค่ะ ลงมาแตะอยู่ที่ 5,500 จุด โซนนี้แล้วนะคะ หลุดมาเมื่อไหร่เนี่ยแหละค่ะ แนวรับของเรา 5,400 จุด แล้วก็ตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งโซนประมาณ 4,900 ถึง 5,000 จุด โซนนี้ก็ไม่แน่นะคะ ในรอบนี้ถ้าตลาดหุ้นเมกายังอยู่ในช่วงขาลงเนาะ แล้วก็ส่วนดัชนี NASDAQ ก็ลงมาเหมือนกันค่ะ หลุด 20,000 จุดลงมาเป็นที่เรียบร้อย เมื่อคืนนี้ก็แหย่ขามาเหมือนกันนะคะ19,180 จุดนะคะ Next Station แนวรับก็คือโซนนี้ 18,400 จุด แล้วก็ตั้งต้นใหม่เช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงประมาณ 16,900 จุดถึง 17,000 จุดโซนนี้สำหรับดัชนี NASDAQ นะคะ เมื่อคืนนี้ Apple โดนเทมาแล้วค่ะ แตะแนวรับสำคัญของเราลงมาแล้วนะคะ 220 USD ค่ะ แล้วก็แหยกขามาด้วย 217 USD หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่รอลุ้นคืนนี้ค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง นี่แหละค่ะ next station แนวรับถัดมาของเรา 196 ถึง 200 ต้นๆนะคะสำหรับ Apple แล้วก็ Tesla ก็ลงหนักเหมือนกันค่ะทุกคนอย่าให้ลงนะคะ ลงมาแตะถึง 220 USD เหมือนกัน เมื่อคืนนี้ก็แตะอยู่ที่ 217 USD โซนใกล้เคียงกับ Apple เลยนะคะ แต่ตัวนี้เขาวิ่งแรงนี่จากราคา 400 กว่า USD ลงมาแตะครึ่งๆเลยนะคะ ตอนนี้รอลุ้นค่ะจะหลุดแนวรับโซนนี้นี่ค่ะ มาชะลอโซนนี้หรือเปล่า 170 180 USD นะคะสำหรับ Tesla ในคืนนี้รอลุ้นค่ะ แล้วก็ Netflix ค่ะ ก่อนหน้านั้นก็วิ่งมา1,000 USD เนาะต่อหุ้น ตอนนี้ก็แผ่วลงมาแล้ว แต่มีแรงซื้อกลับขึ้นมานิดหน่อยค่ะ แต่แนวต้านโซนประมาณ 900 USD อยู่นะคะ รอบนี้จะหลุดเหมือนเพื่อนๆ คนอื่นเขาหรือเปล่านะคะ มาดู BAC เมื่อคืนนี้ก็ลงหนักเหมือนกันค่ะทุกคน อยู่โซนนี้หลังจาก XD ขึ้นจากราคา 47-48 USD ตอนนี้ลงมาแตะอยู่ที่ 39 USD นะคะสำหรับหุ้นเมกาเวลาวิ่งเนี่ยเขาวิ่งแรง แต่ตอนลงเขาก็ลงแรงเช่นเดียวกันนะคะสำหรับสายเก็งกำไรอย่าชะล่าใจค่ะ ส่วน Google Alphabet Class A ก็ไม่น้อยหน้าค่ะทุกคนเมื่อคืนนี้ก็แย่ขามาเหมือนกัน 161 USD แต่แนวรับของเราแล้วนะคะ Next Station แนวรับถัดมาก็คือ 147 150 USD โซนนี้ โอ้โห หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่ก็คือไม่อยากจะคิดเลยนะคะ โซนประมาณ 120 ถึง 130 USD แนวรับสำคัญของเราโซนนี้สำหรับ Google Alphabet Class A จะย่อเพื่อไปต่อหรือว่าจะจบรอบลงนะคะ แล้วก็ Amazon หลุด 200 USD ลงมาก็ลงมาเรื่อยๆค่ะ เมื่อวานนี้แหย่ขามา 190 เมื่อคืนนี้บวกขึ้นมานิดหน่อยแตะแนวต้านโซนประมาณ 200 USD อยู่ หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่ขยับมาแตะโซนนี้ค่ะ 180 แล้วก็ worst case 150 โซนนี้สำหรับ Amazon ในรอบนี้ ส่วนตัวที่ลงหนักเหมือนกันค่ะ Nvidia นะคะ ลงมาแตะถึงนี่เลยค่ะ 104 USD นะคะ เมื่อคืนนี้ แล้วก็คืนนี้ 2 ทุ่มครึ่ง จะหลุดไหมลุ้นค่ะ จะหลุด 100 USD ลงมาแตะที่ 90 USD ที่เคยเป็นแนวต้านเดิมโซนนี้หรือเปล่า หลุดโซนนี้มาเมื่อไหร่ก็อีกครั้งหนึ่งค่ะ โซนประมาณ 70 USD นะคะสำหรับ Nvidia แต่ถ้าลงมาแค่นี้แยกขามาประมาณ 97 ถึง 100 USD ต้นๆเนี่ย ก็จะวิ่งมาทดสอบระดับแนวต้าน 120 USD ก่อนละกันนะคะในรอบนี้ แล้วก็เมื่อคืนอาลีบาบายังมีแรงซื้อกลับอยู่ค่ะ ยังวิ่งแรงอยู่แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยหุ้นในกลุ่มเทคหลาย ๆ ตัวบวกเขียวนะ แต่อาลีบาบาเนี่ยโดนเทนะคะตอนนี้เขาบวกขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นตัวอย่างของหุ้นเหลื่อมล้ำของราคาให้เราได้เห็นได้ชัดเจนนะ ไม่ว่าจะตลาดหุ้นไทยหรือว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนาะ Oracle ก็ลงหนักค่ะเมื่อคืนนี้ โอ้โห ลงมาแตะถึง 137 USD ค่ะทุกคนหลัง XD เขาขึ้นในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจากราคา 198 USD ลงมาแตะอยู่ที่ 137 USD ลงแรงเหมือนกันค่ะ แต่ว่า KO ก็บวกขึ้นมานะคะ ก่อนหน้านั้นทรงคล้ายๆกับ Alibaba นะคะ ตอนเพื่อนๆเขาวิ่งเนี่ย KO ลงมาแตะถึง 60 USD ตอนนี้ฉันยังไม่แผ่วนะคะ ฉันเกาะอยู่ที่ 70 USD แนวต้านโซนนี้อยู่ แล้วก็เมื่อคืนวันก่อนเนี่ยวิ่งมาแตะถึง 73 USD นะคะ รอลุ้นค่ะ รอบนี้จะยกไฮขึ้นไปได้ไหมสำหรับ KO ตลาดหุ้นเมกาในคืนนี้มารอลุ้นกันค่ะ
สำหรับวันนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ